มาเด้อมาเด้อ สวัสดียามแรงๆพี่น้อง
สวัสดีสวัสดี วันนี้ก็มา เที่ยวเยี่ยม บ้าน มาเยี่ยมแม่
มาหดสง
เยี่ยม บ้านเกิด
เมื่อสงกรานต์กับมาหดสงขอพรแม่
มาปีใหม่แล้วก็ขอพร ขอโทษขออภัย ใจที่บ่ดีบ่งามกัน ขอ แม่ตั้ง พ่อแม่เมีย เด้ออยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไทยให้ลูกหลานเด้อแม่เอ้ย
บัด บัดมาเด้อมาเด้อ
อ่า
อีลามาหดเร็ว
เอาล่ะมา
อีลาบัดนี้ที่อีลา <laughs>
บอกเลยไหม ขอให้แม่ยาสุขภาพแข็งแรง
อีลาว่าเป็นบ่บัดมาเด้อ
มาไหมครับ
อ่ะคิวบัดคิวบัด
วุ่นวาย
คิวบัด
เบิ้ง
ของกินปีใหม่มาตอนยา <laughs> ข้าวต้มขนม น้ำอัดลมน้ำแข็ง ได้ปลาแหน่โลหนึ่ง ลูกชิ้น คำมืดเปิดตาพี่น้องสวัสดีปีใหม่เด้อปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวเนาะสงกรานต์พี่น้อง อ่ากับข้าวเออบ่แม่นกับข้าวของกิน ของกินเล่นพี่น้องของกินเล่นบ่แม่นกินกับข้าวดอกเนาะ ของกินเล่นมื้อนี้อาหารเกิด ซื้อกุ้งสองโล ซื้อลูกชิ้นแหน่สามอย่าง สีส้มสีแดงสีขาว มื้อนี้เขาไปเมืองเนาะพี่น้อง ซื้อกุ้งมาแล้วก็มาหนึ่งให้ลูกให้หลานมากินหัก บ่เห็นไผมาเนาะเพราะว่ามันมืด มันมืดมันค่ำ สาวแพงก็สิเฮ็ดสิกินให้มันไล่เอาเนาะพี่น้องเพราะว่า น้ำใจเอื้อยเนาะพี่น้องน้ำใจเอื้อยจาก อิตาลีเนาะพี่น้องเอื้อยผัดเนาะเอื้อยผัดจากอิตาลีคันเฮาบ่กินมื้อนี้มื้ออื่นก็มีงานมื้อฮื้อก็มีงานมื้อหนึ่งก็มีงานอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิ ซื้อสู่ลูกสู่หลานให้ พากันกินเนาะพี่น้อง จักหน่อยคล้องมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไผก็อยากเด้ ผู้ใดได้พังข่าวแล้วก็อยากแล้วบัดนี้ ได้ยินปุ๊บก็อยากปรับแล้วเนาะ บอกว่าเอ้ยผาดผาเงินมาให้ ซื้ออยู่ซื้อกินกันปีใหม่นี่ งบประมาณพันหนึ่งพี่น้อง แต่ สาว แพงก็ซื้อปลาเนี่ย สาว แพงสิหนึ่งปลากินกับเขาเนาะอันนี้นะ ลูกสาวหลังก็บ่ได้มาร้านอะไรมาก็บ่ครบมาแต่น้องหาน สิหายใส่ถุงให้น้องหานเอาเมื่อสู่กันกินนะลูกเด้อ
โดย
เอาไปให้ลูกปลาหลังนำเด้อ
ฝรั่ง
อ่า ป้าสิผากเมื่อนี่เอาเมื่อให้มันฮอดเด้ออย่าลืมเอาเมื่อหน้าผู้เดียวได้ ไปให้น้องพิวน้องริวกิน นี่ สาว แพงเกียมมาสิหายใส่ถุง บอกว่าเงินเอื้อพัดทางอิตาลีได้ผากมาให้อันซื้อกินปีใหม่นี่วะ เขาได้ยินแล้วเขาก็อยากแล้วเนาะเฮาก็ขึ้นไปซื้อบางบ่ายนี่กลับมาก็ ค่ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะขายเครื่องขายของ ค่ำแล้วก็เฮ็ดผู้เดียวนี่ สาว แพงก็เฮ็ดผู้เดียวแล้วก็สิหายให้ลูกให้หลานมากินอยู่เฮือนเนาะให้สู่พ่อสู่แม่กินนำ ได้กินเบิดซุคน ผู้ใดบ่มาก็ได้กินนำกันบัดนี้คันเอาเมื่อเฮือนก็ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งเอื้อยพัดทั้งอิตาลี ที่ซื้อให้น้องให้นุ่งกินให้ลูกให้หลานกินอีหลาขอบคุณป้านะแม่ลูกป้าผาดได้เลี้ยงนี่
ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณป้าลูก
ขอบคุณเด้อป้า
อ่าบางห้ามเอาเมื่อสู่เอ้ยเนตเอ้ยน้ำกินอยู่หน้าบ่ให้น้องหนึ่งน้ำสุดหนึ่งเด้อน้องหนึ่งอยู่บ้านบ่
อยู่บ้านนาบอก
เอ้าน้องหนึ่งอยู่บ้านนะบ่น้องหนึ่งก็บ่ได้กินเลยสะได้กินแต่น้องเนตน้องน้ำอยู่หน้าเนาะก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่นบ่
พ่อใหญ่เมา
พ่อใหญ่เมาอีกแหละป้าสิพาร้านเมื่อถืออยู่บ่บาดนี้ บ่
เมื่อนะเขาก็เอาเงินให้ร้อยหนึ่ง
อืม พ่อใหญ่เมาแล้วพ่อใหญ่สิพาเมื่อถือทางอยู่เมื่อหน้านี่
จากบางทีก็เมื่อผู้เดียวก็ได้
โอ้เมื่อผู้เดียวได้บางห้ามบ่ย่านบ่ สิยังโคมเมื่อบ่
บ่มีโคม
อ้าวบ่มีโคมได้สิเมื่อได้มันมืด
เมื่อได้
โอ้ยอย่าเมื่อได้ผู้เดียวงุมเมื่อ จะหน่อยงูแลลัดตัดทางบัดบ่เห็นได้ เอาบ่เว้าไรอย่าห่างสิแพ็คให้เราให้ลูกให้หลานไว้เด้อพี่น้อง อีพี่น้อง เอ้ย เกือบตก ปลาดำก็ให้เขามากินก็ว่าเมื่อย ปลาดำเป็นเมื่อย ปลาดำก็เป็นเมื่อยให้ป้าเมามาลาปลาสู่กิน ก็ว่าสิไปวัด ยังบ่เห็นมาอยู่นี่
บูมเนี่ยนะ
ฮะ
บูมเนี่ย
อยู่ในห้าง
บวมบวมแกนนะเลย แกน ตอนแรก ประมาณสามสี่โมง
เส ลงบางหันได้ทงใหญ่นี่เด้อ เห็นบ่ หลายคนเอาทงใหญ่
คือมีแต่ลูกชิ้นขาว
เด้แดงก็ใส่เนี่ยลูก
แต่ลูกชิ้นขาวมีหลายกว่า
กลางเว้นกับ ผู้ไปหันผู้ไปหนีเนาะอยู่บ่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะหำ
โทรไป
ฮะ ของไผกับของโตเหรอวะ กับป้าแต่งให้อยู่นี่สิของไผซะกับของโต อันนี้ของดิวกับพิว
ก็จะน้อย น้อยน้อยเดียวนะ
ไว้ของยางคือบ่มีหูอันนี้ แมวแมวแมว อันนี้ห้องเสาหลังเด้อลูกเด้อ อันนี้ห้องบักหำ เอามันคือทงยางมันหูมันก็ขาดนะนี่ เบิ่งป้าสิเอาลูกศิษย์แดงให้อีก
เจ็ดโมงเลยบ่ขายซ้ำเลขนะ
ขาย
เนี่ยขายมันบ่ปิดแล้วว่าสปาเนี่ย
มากระปิดแล้ว มันจนออกแล้ว
เช้าตอนนี้จบเกม
มีแต่ป้านอนแล้วสื่อ
มันเป็นหยัง
ไว้เอาอัน เอาอันนี้มาตัดอันลูกมาตัดน้ำจิ้มเนี่ย
ลอยค้า
เออ เอาทงยางใหญ่มาเนี่ยลูก หูหิวนะเอาทงยางใหญ่มาเนี่ย โอเคเลยล่ะ โอ้ยเพลงเขาคลิปผมจัก เพลงเขาคลิปแล้วล่ะเออ จึ้งจึ้งอ้าวบังฮัมแล้วแล้วลูกอ่ะของชาวหลังเด้อเมื่อแหว่ให้ป้าเด้อให้พิวให้ดิวกินเด้ออันนี้เขาบังฮัม ไปเมื่อ ร้านว่าสิมากินน้ำบ่ต้องกินเมื่อกินอยู่ครอบครัวโลดว่าให้ได้กินเบิดคุคน บ๊ายบาย อีละเอาจานมากินนะลูก มาเด้อมาเด้อป้าเมามาเด้อป้าเมากลับมาแล้วพี่น้อง
ดี พี่น้องไปดีมาเด้อมาเด้อ วันนี้อาหารเป็นพิเศษนิดนึงเนาะ ต้องขอขอบอกขอบใจผู้ใดเนาะ
ขอขอบคุณเอื้อย
ขอขอบคุณเอื้อยพัดเนาะ
เอื้อยผัดทางอิตาลี อาหารวันนี้
ขอขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ ขอให้มันมีสีสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อเด้อสาธุ กินแซ่บกินแซ่บ เดี๋ยวปลาตัวมาเป้งเลย
อาหารแซ่บบ้านเฮากับเบิดเท่านี้แหละ อาหารแซ่บบ้านเฮากับเบิดเท่านี้ละ บ้านนอกคอกนาพี่น้องได้กินซำนี้ถือว่าดีที่สุด แนวใส่กุ้งขึ้นใหญ่กาบกุ้งขึ้นใหญ่แท้ผมมันเลอะ มันเลอะมาละ ลาเป็นได้ได้กินกุ้งสมใจ หืม ไปอยู่เฮือนป้าจนบ่อยากกุ้ง
ไม่ ไม่พูด
กุ้งโลละพันหกกับพากันเบิ่ง
สบายดี ได้อาหารแซ่บอีกแล้วมื้อนี้
ว่าป้าซื้อให้กินจนอิ่มจนชุเพิ่นสุจนบ่อยาก
ข่อยเด้เนาะ
<laughs> ไปอยู่น้ำป้า อย่าว่านะข่อยเด้บัดพอไปเจอตัวจริงได้กินอิ่มแล้วก็บ่อยาก
ไปหาป่าไม้กัน
ข่อย
น้องวัดเนาะไป
กินได้กูมื้อ
อีหล่ะอีร้อยนั่นร้อยจะมาอยากเนาะ
หมูกระทะดอกอันนั้นนะ
เฮ้ยกุ้งกุ้งคือกันนั่นแหละไปนั่งทะเลกับอะไรกับอ้ายแล้วซื้ออีก
อืม
อิ่มอะ อิ่มกุ้ง มาเด้อมาเด้อบ่สุขสุขคนกินน้ำกัน แกบอกเล่นบ้าน
ข้างหนึ่งขี่ป่า เจียวบักเล่น
ขอบมุกขอบใจเลยหลายๆขอบคุณขอบคุณเลยหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขพร้อมทั้งครอบครัวทั้งอ้ายทั้งน้อง
เหนียวแท้
คิดฮอดคือเก่า
ร่ำรวยร่ำรวย
คิดฮอดคือเก่า
ทำไปเอาบ่วงมาให้ปลานะครับ
มั่งมีสีสุขร่ำรวยขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
อันป้าดำก็ เมื่อย <laughs> โทรให้มากินกับกูเมื่อยว่าซั่น <laughs> กูบ่อยากเข้าเมื่อกูเมื่อยว่าซั่นนอนบัดสละแหงอยู่
มันไปเห็นยัง
ก็บ่ได้ไปส่งให้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วก็ค่ำเลยได้แต่น้องหาน
มันไปเห็นยังเมื่อยเนาะ
ลูกสาวหลัง สิขอปิดคลิปกันเด้อพี่น้องสิได้กินข้าวก่อนบัดนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี
แก้วมักเล่นแซ่บ